ขึ้น ในเช้าของวันที่ 5 ตุลา เมื่อหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ได้ลงภาพของการแสดงละครเพื่อประกอบข่าวที่ทางตำรวจแถลงถึงการจับกุมตำรวจชั้นผู้น้อยจำนวน 4 คน ซึ่งก่อคดีสังหารช่างไฟฟ้านครปฐม ปรากฏว่า ใบหน้าของผู้แสดงคือนายอภินันท์บัวหภักดี เมื่อถ่ายภาพมา บางมุมมีความคล้ายคลึงกับองค์รัชทายาทอย่างไม่คาดหมาย
ถามว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากอะไร จากมีการ เลียนแบบบุคคลที่แขวนคอแต่งหน้าให้เหมือนสมเด็จพระบรมอย่างนี้นะฮะนั่นแหะจุดขึ้นมาพอจุดขึ้นมาก็ ทางสถานีวิทยุในเครือยันเกาะซึ่งช่วงนั้นพันเอกอุทานท่านยังเป็นหัวหน้าสถานีอยู่ก็มีการกระจายข่าวกันคนมาสนามหลวง อะไรนะฮะแล้วก็ในธรรมศาสตร์ก็มีการชุมนุมกันอะไรเงี้ยบอกได้เลยนะครับไม่ กระทิงแดงเราวันนั้นเรามีกำลังไม่เป็นไม่นิดเดียว40-50 คนเท่านั้นเองอ่ะ ผมขนาดตอนเช้านะฮะ ผมอยู่ หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อะช่วงคนมั่วกันแล้ว ยังมีคนมาไล่ผมบอกเฮ้ยมึงถอยไปนะเดี๋ยวพวกกระทิงแดงเขาจะมาก็ผมเป็นหัวหน้ากระทิงแดงมันยังไล่ผมเลย
แสดงว่าคนนี่ก็
มันไม่รู้ใครเป็นใครแล้วมาจากไหน ใช่ไหมฮะนี่ข้อเท็จจริง เป็นมาจากที่อื่นไม่ใช่ว่ากำลังกระทิงแดงทั้งหมดโหเป็นพันเป็นอะไรไม่ใช่นะเพราะเรามีพรรคพวกลูกน้องผมอยู่ประมาณ 40-50 คนที่นั่งคอยดูคุมสถานการณ์อยู่ แล้วคนของเราก็ตายไป ตอนสักตี 5นั่งกินข้าวอยู่กับผมบอกจะไปนะข้างหน้าเนี่ยเดินไปแป๊บเดียวถูกยิงเข้าเบ้าตาตายไปไม่เป็นตาบาปนะเพราะเราไม่ได้ผู้กระทำ
เมื่อภาพนี้เผยแพร่สู่สาธารณชน ก็ยิ่งเพิ่มความไม่พอใจ ที่ประชาชนมีต่อนักศึกษามากขึ้น แต่ก่อน ก็ถูกกล่าวหาว่ามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์อยู่แล้ว และยิ่งเพิ่มข้อกล่าวหาอีกข้อหนึ่ง ว่าผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมนั้น ไม่ใช่นักศึกษา แต่เป็นพวกยวนที่แอบแฝงตัวเข้ามา เพื่อล้มล้างสถาบันชาติของคนไทย ความเข้าใจผิดนี้ สร้างความกดดันให้นักศึกษาด้วยเช่นกัน เพราะหวั่นเกรงว่า อาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย จึงจัดแถลงข่าวเรื่องการแสดงละคร ว่าต้องการแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายทารุณ อันเนื่องมาจากการฆ่าแขวนคอที่นครปฐม การเลือกบุคคลทั้งสองมาแสดง ก็เหตุเพราะว่ามีน้ำหนักเบา ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้เทคนิค ในขณะที่รัฐบาลสั่งให้กรมตำรวจดำเนินการสืบสวนและสอบสวนกรณีนี้ โดยเร่งด่วน
ไม่มีทางคิดว่ามันเป็นอย่างนี้เลย นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราเล่นนี่มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าสิ่งที่ถูกยกมาโจมตีนี่กลายเป็น อีกเรื่องหนึ่งนะกลับกันเป็นหน้ามือกับหลังเท้าเลยคนละเรื่องเลย ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม เหตุการณ์มันถึงได้กลับตาลปัตรไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วหน้าเราเนี่ยก็ไม่ได้ เหมือนกับ พระชายตรงไหนเลยก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครเคยกล่าวถึงเลยว่า หน้าเหมือนพระชายไม่มีใครพูดไม่มีใครสักแอะเดียวก็ไม่มี นะครับแล้วก็เรื่องของการ ที่มีการกล่าวหาว่า มีอาจารย์ลาวัลย์ดาวรายซึ่งเป็นอาจารย์ศิลปากรเนี่ยมาแต่งหน้า อันนั้นก็ไม่เป็นความจริง คนที่มาแต่งหน้าเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในชุมนุมศิลปะการแสดงธรรมดา ก็เป็นนักแสดงที่รุ่นพี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเอง ก็มาช่วยกันโปะโปะโปะภายในเวลาแค่นาทีสองนาทีเท่านั้น ก็ ไม่น่าเชื่อว่า มันจะกลับตาลปัตรได้ขนาดนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่าฟิล์มเนี่ยมัน จะมีการ ตกแต่งหรือไม่นะครับเพราะว่า เมื่อมีการนำฟิล์มลงพิมพ์ในหนังสือแล้วเนี่ย คืนนั้นหลังจาก มีการแสดงแล้วแล้วก็มีการลงหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ย ผมออกไปทานข้าวที่ท่าพระจันทร์ ออกไปก็เห็นคน ดูหนังสือพิมพ์อยู่กลุ่มใหญ่เลยก็เป็นรูปนั้นน่ะ เราก็เข้าไปดูด้วยคน นะฮะ เข้าไปดูเนี่ยคนในนั้นเนี่ยก็พูดกันว่า ทำไมทำกันถึงขนาดนี้ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เราก็ยื่นหน้าเข้าไปดู ก็ไม่มีใครรู้สึกสักนิดเดียวเลยว่า ภาพในหนังสือพิมพ์กับเราเนี่ยมันเป็นคนคนเดียวกันไม่มีใคร สังเกตไม่มีใคร ฉุกใจอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย ดูเป็นคนละคนกันโดยสิ้นเชิงเลยถ้ารู้ว่าจะถูกยกมาโจมตีถูกบิดเบือน เปลี่ยนภาพไปมากมายขนาดนี้ใครก็คงจะ ไม่เล่นเด็ดขาด นะฮะเพราะมันเป็นเรื่องคุกตารางอยู่แล้ว ฮะทำไมจะต้องไปเสี่ยง
การชุมนุมขับไล่พระถนอมยังคงดำเนินต่อไป ที่บริเวณท้องสนามหลวง ซึ่งมีผู้มาร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมาก นายสุธรรมแสงประทุม ผู้นำนักศึกษาในขณะนั้น จึงตัดสินใจย้ายการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงกลับเข้าไปในสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่ออาศัยตึกเรียน และรั้วรอบขอบชิดเป็นที่กำบัง โดยมั่นใจว่าจะสามารถป้องกันการคุกคามจากระเบิดพลาสติก ระเบิดขวดและปืนพก ของกลุ่มกระทิงแดง
เด็กอาชีวะนี่ชอบเล่นลูกระเบิด ลูกระเบิดมันจะทำอันตรายคนได้ก็ต่อเมื่อเอาแก้วเข้าไปฝังไว้หรือเหล็กเข้าไปฝังไว้ ระเบิดไปโดนถึงจะตายลูกระเบิดก็คือเสียงดังเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมยังตกลงใจทำไปเองใช้ไปเอง
บางที การก่อกวนเพื่อให้กลับเข้าไปในธรรมศาสตร์ อาจเป็นกุศโลบายที่ถูกวางไว้แต่แรกแล้วก็ได้ เพราะนักศึกษาคิดไม่ถึงเลยว่า จะมีการใช้อาวุธสงครามเข้าปราบปราม ซึ่งนั่น ก็ย่อมหมายถึงการปิดประตูตายนั่นเอง แม้ดร.ป่วยอึ้งภากร จะออกแถลงการสั่งปิดมหาวิทยาลัยแล้ว แต่การชุมนุมก็ยังคงมีอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ในขณะที่นักศึกษาทำการชุมนุมอย่างสงบที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ลานพระบรมรูปก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มลูกเสือชาวบ้านในกรุงเทพ เพื่อกดดันให้นักศึกษาสลายการชุมนุม โดยการแจ้งข่าวสารโจมตีนักศึกษาของนายอุทานสนิทวงศ์นายอุทิศนาคสวัสดิ์และธมยันตีจากสถานีวิทยุยานเกราะ ชมรมวิทยุเสรีเรียกผู้ชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่า ผู้ก่อการไม่สงบ และขอให้รัฐบาลจัดการกับผู้ทรยศนี้โดยเร็ว มิฉะนั้นอาจมีการนองเลือดขึ้นก็ได้ เวลาดึกของคืนวันนั้น การชุมนุมของฝ่ายขวา ก็ได้เคลื่อนย้ายสถานที่มายังสนามหลวงบริเวณฝั่งตรงกันข้ามกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
คือต้องยอมรับว่าช่วงนั้นเราแบ่งแยก ระหว่างซ้ายขวา คือขวานี่อาจจะพวก สูญเสียอำนาจเมื่อวันที่ 14 ตุลา 16 ก็ผมเรียนตรงๆเลยก็พวกทหารนั่นแหละ ถูกไหมฮะในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาเนี่ย ผมกล้าเรียนยืนยันว่าจงใจตรงไหนเพราะว่ามันเป็นความต้องการของทั้งสองขั้ว คือฝ่ายที่สูญเสียอำนาจก็ต้องการทำรัฐประหาร ฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์ก็ต้องการเยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ยเข้าไปร่วมต่อสู้เพื่อให้พรรคคอมมิวนิสต์เข้มแข็งภาพลักษณ์ที่ออกไปเนี่ย ประชาชนหรือว่า หลายๆฝ่ายอาจจะมองว่า ขบวนการของชาวอาชีวะหรือขบวนการของกระทิงแดงใช้ความรุนแรง ในวันที่ 6 ตุลา 19 แต่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่า มันเป็นเหตุของการจงใจเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการสร้างภาพขึ้นมา ผมถามว่านักเรียนอาชีวะจะมีปืนเหรอ ศูนย์นิสิตจะมีปืนเหรอแต่ถามว่าใครถือปืนอยู่ช่วงนั้น ก็มีคนอยู่สองกลุ่มที่ถือปืนต่อสู้กัน หนึ่งผู้สูญเสียอำนาจ กับพรรคคอมมิวนิสต์ต้องยอมรับว่าพรรคคอมมิวนิสต์ก็มีปืนถ้าไม่มีปืนเจ้าที่ของรัฐไม่ตายหรอกถูกไหมฮะ
และแล้ว เวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 5 ตุลาคม 2519 มีเสียงปืนดังขึ้น 2-3 นัด บริเวณนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โฆษกเวที สั่งให้ทุกคนหมอบลง ฟ้ายังไม่ทันสว่าง